สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะจ้า สำหรับคลิปนี้ยายหวีสิมาเสนอ ผักคะน้าฝรั่งจ้า ผักคะน้าไปเก็บ มาจากทะเลเมื่อกี้นี่จ้า ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้าแต่ว่าคลิปนี้ นี่ล่ะจ้า ยายหวีอยากมาอ้าง พี่น้องหลายหลาย หลายโพดแต่ว่าก็ สิซ่าแหน่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นออกดอกแน่ แต่ว่าอ่อนๆเด้อจ้านี่อ่อน นี่อ่อนกรอบกรอบ เย็นเนาะจ้า บ่ทันได้ฮ้อนถ้าไปซ่าจักหน่อยนี่บ่ได้กินเด้อจ้า ยายหวีก็อยากสิเว้าว่า นอกจากที่เฮ็ดงานแล้วเนาะจ้า ของที่เฮามีให้เก็บกินเฮาก็ไปเก็บกินพอประหยัดได้ก็ประหยัดจ้าเงินทอง หายากเนาะจ้าเนาะทำงานมาภาษีก็กินหลาย ก็ไปเก็บของกินเงินที่เหลือแน่ก็ กินใช้จากเหลือนอกจากนั้นเฮาก็เก็บส่งให้ พ่อแม่ทางบ้านเนาะจ้าเนาะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกทางเบิ่นบ้านเพิ่นก็หากินยากเนาะอยู่นี่หากินง่าย เงินที่เหลือเฮาก็เก็บส่งให้เพิ่นพ่อแม่เฮาสิได้สำบายเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ส่วนประโยชน์ของ คะน้าฝรั่งนี่ก็มีหลายดีดีแต่ว่ายายหวีสิยกตัวอย่างให้3ข้อจ้าที่เพิ่นดีหลาย ป้องกัน โรคมะเร็งจ้าแล้วก็ดีท็อกซ์ สำหรับผู้ใดท้องผูกก็สิดีหลายจ้า ดีท็อกซ์นำ ต่อต้าน อนุมูลอิสระพร้อม เฉพาะ3ข้อประโยชน์นี่ก็ดีหลายแล้วเด้อจ้า นี่ละเนาะจ้าเนาะ ที่ ยายหวีไปเก็บมาได้ ส่วนเมนูจ้าผัดคะน้าน้ำมันหอย ผัดคะน้าหมูกรอบลวก กินกับน้ำพริกต่างๆ กินสดก็แซ่บอยู่จ้าแต่ว่าบ่แนะนำแล้วอีกอย่างก็กินแค่ปีละครั้งเด้อจ้าเพราะว่าถ้าแก่แล้วมันก็สิขมจ้าแล้วก็สิออกดอกกินได้แต่ยามนี้ล่ะจ้าแต่ว่า ก็กินได้อีก2 เดือนจ้าพอหน้าร้อนเข้าไปปุ๊บนี่ก็แก่แล้วกินบ่ได้แล้วจ้าก็เก็บได้ช่วงนี้เนาะแล้วก็ ลวกเก็บเข้าช่องแข็งไว้กิน ได้จ้าแต่ว่ายายหวีเป็นคนมักกินผักเนาะจ้ากะสิผัดกะสิต้มกินกับน้ำพริกกะสิผัดห่อ เฮ็ดคะน้าน้ำมันหอยง่ายๆเนาะจ้าไปกินที่ทำงาน โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ยายหวีก็ขอลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับกำลังแรงใจขอบคุณสำหรับผู้ติดตามขอบคุณกดไลค์ เป็นกำลังใจให้คลิปเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้ายายหวีกันหนาวหนาวในมือจีนนี่ฝนตกแห้งจ้า ขอลาไปก่อนจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขหลายๆด้วยจ้าดูแลสุขภาพกันค่ะขอบคุณค่ะ